ท่านก็ควรจะต้องไปทำความเข้าใจ ไม่ใช่ปล่อยให้ความขัดแย้งความแตกแยกเนี่ยมันบานปลายออกไปพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ย เราก็ ยืนยันตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ เราก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
วันนี้จุดยืนของพรรคเพื่อไทย คือยังคงเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ก็เหมือนเดิมก็คือในหลักการเราก็ไม่เห็นชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ แม้ว่าพรรคการเมือง ที่พรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลด้วยเนี่ย เราก็ ยืนยันตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ เราก็ไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะครับ
วันนี้เรื่องของการเสนอญัตติซ้ำครับทางด้านของ
เมื่อวานเรามีมติแล้วนะครับว่า เราคิดว่ามันไม่สามารถจะเสนอยื่นญัตติซ้ำได้นะครับ แล้วผมคิดว่าวันนี้สวเองก็ คือเราต้องเข้าใจการเมืองวันนี้เนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็น มีการสมาชิกของพรรคหรือ แฟนคลับของพรรคก้าวไกลไปบูลลี่สวหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่เห็นทางแกนนำพรรคก้าวไกลได้ออกมาทำความเข้าใจหรือว่า พูดคุยกับสมาชิกหรือแฟนคลับนะครับว่าการกระทำอย่างนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องซึ่งโดยหลักการแล้ว คนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับผมว่าท่านต้องเป็นนายกรัฐมนตรีของคนไทยทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสถานการณ์อย่างนี้ท่านก็ควรจะต้องไปทำความเข้าใจไม่ใช่ปล่อยให้ความขัดแย้งความแตกแยกเนี่ยมันบานปลายออกไปแล้ววันนี้ท่านก็ไปขอเสียงสวอีก ผมคิดว่ามันเป็นวิธีการที่ ผมว่าท่านเดินเกมไม่ถูกอะ ถูกไหมฮะในหลักการการคือเราไปขอเสียงเขาเนี่ยมันก็ต้องหาวิธีการที่มันเจรจาที่นิ่มนวลมีเหตุมีผลมากกว่านะครับแล้วก็ต้องทำความเข้าใจไม่ให้ประชาชนเนี่ย เกิดความขัดแย้งความแตกแยกอีกอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็ยากนะครับครับ ประมาณนี้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ